สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ ถ้าเราไม่เรียนรู้เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยนะคะ เราจะไม่รู้เลยว่า เราก็สังเกตเส้นลายมือของเราได้เหมือนกัน ถ้าเส้นลายมือเราไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเส้นลายมือขาดนะคะ เส้นลายมือขาดในทิศทางที่ดีเนี่ยนะคะ ต้องเป็นลักษณะเส้น อันนี้คือเส้นชีวิตนะคะ นี่คือเส้นสมองนะคะ มาแล้วปกติแล้วจะมีเส้น เส้นอะไรบ้าง มีเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะคะ แต่เส้นนี้นะคะ ฝ่ามือข้างนี้จะเป็นลักษณะของเส้นใจมารวมกับเส้นสมองนะคะ อันนี้ดีนะคะ โอกาสดีๆมีเข้ามานะคะ ต้องดูช่วงอายุด้วย อันนี้ส่งมือขวามา ถ้ามือขวาเนี่ยนะคะ มันจะดูเป็นอายุคืออายุสี่สิบสี่ไปแล้วก็ได้ หรือสี่สิบไปแล้วก็ได้นะคะ ถ้าเส้นลายมือสวยๆ มันก็จะมาเร็วนะคะ อ่ะ บางคนบอก เออ เส้นลายมือไม่เหมือนใคร เส้นลายมือไม่มีใครเหมือนใครหรอกค่ะ นอกจากว่าจะมีเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องดูด้วย ก็อย่างที่อาจารย์บอกอะ คนเราอะหน้าตาก็มีหูมีตามีจมูกเหมือนกันนะคะ แต่ทำไมสวย บางคนสวย บางคนหล่อ บางคนไม่สวย บางคนไม่ ไม่หล่อ ทำไมอ่ะ ทั้งๆที่มี มีหูมีตามีจมูกเหมือนกันอ่ะนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ตาสวยไหมอ่ะ จมูกสวยไหม ริมฝีปากสวยไหมอ่ะนะคะ อ่ะ ก็ต้องดูนะคะ ดูโงเ่เฮงดูอะไร มือก็เหมือนกันนะคะ มันก็เปรียบเหมือนกันนะคะ บางคนบอกว่า เออ เส้นลายมือเรา มันไม่เหมือนกันหรอก ทั้งๆที่หน้ามีคิ้วมีตามีจมูกเหมือนกันเนี่ย ก็เหมือนกัน เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจเหมือนกัน แต่ทำไมชีวิตไม่เหมือนกัน อ่ะ เหมือนกันนะคะ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ อ่ะ เส้นลายมือขาด บางคนขาดแบบไหน อ่ะ บางคนขาดแบบเอาสมองไปรวมกับ เอาสมองไปรวมกับเส้นใจ แต่นี่เอาใจมันมารวมกับเส้นสมอง เห็นไหมคะ โชคดีดวงดีจะมีวาสนาในบั้นปลายชีวิต หรือถ้าไม่มีคู่ก็จะได้คู่ช่วงอายุมากขึ้น แล้วคู่คนนี้มาดีด้วยนะคะ เขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้คู่ครองหน้าตาดี มีฐานะร่ำรวยมาช่วยสนับสนุน ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ ดวงนารีอุปถัมภ์ทั้งชีวิตอะนะคะ จะมีนารีเข้ามาอุปถัมภ์ ทำงานก็ทำงานกับผู้หญิงอ่ะ อ่ะหัวหน้างานเป็นผู้หญิงก็คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเราอ่ะนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นเสน่ห์นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นเสน่ห์นะคะ ค่ะ นี่คือเส้นวาสนาช่วยหมดเลยนะคะ แต่ต้องดูด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นวาสนาเหมือนกันนะคะ แต่เส้นวาสนาตรงเนี้ยชำรุดแปลว่าอายุยังน้อย ก็ลำบากก่อนนะคะ ดิ้นรนไฟฟ้าหาความรู้มาเรื่อยๆ แล้วก็โชคดีมาได้เส้นวาสนาช่วยอ่านะคะ มีเส้นบุญกุศลด้วย แบบนี้หลักทรัพย์ยังคลองแคลงนะคะอ่าช่วยแล้วอ่าช่วยแล้วเหมือนกับว่าบางทีหลักทรัพย์อาจจะเป็นของคู่ชีวิตเราก็ได้นะคะอ่าหลักทรัพย์เป็นของคู่ชีวิตเราก็ได้ เขาเรียกว่าได้คู่อุปถัมภ์ก็คู่ก็มีหลักทรัพย์มีฐานะคอยคุ้มครองเรานะคะ เห็นไหมคะ เส้นต้องสวยแบบนี้เส้นถ้ามาดูเปิดมาดูเส้นน่ะนะคะ มันก็ต้องดูด้วยว่าเส้นชำรุดหรือไม่นะอย่างนี้ชำรุดแปลว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิต จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางดีไหม เส้นต้องสวยต้องแก้ไขเส้นลายมือก่อนนะคะ มันก็ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีไม่อย่างนั้นโหกว่าจะกว่าจะได้กว่าจะได้ ผืดขึ้นคอพอดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ยใครแบบเนี้ยนะคะ เส้นวาสนาช่วยหรือเส้นรวดเร็วทันใจ เขาเรียกว่าบางทีเนี่ยนะคะ ถ้าเส้นนี้สวยๆดีๆมีพลังนะ อ่ะเส้นนี้นะคะ บางทีมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือมีโชคก้อนใหญ่นะคะ เขาเรียกวาสนาช่วยนะคะ เห็นไหมคะ มันไม่เหมือนกัน อ่า ถ้าชำรุดวาสนาก็ไม่ช่วยอะ ติดขัด แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะ จุดต่างๆบนมือ มีตรงไหนชำรุด มีตรงไหนเสียนะคะ มันก็ต้องดูที่ด้วย ไม่ใช่ว่าดู อุ๊ย มีแล้วทำไมเส้น ฉันก็มีเส้นแบบนี้ ฉันก็มีเส้นแบบนี้ แล้วทำไมฉันไม่ ไม่โอเคอะ ก็เพราะว่าอาจจะมีจุดไหนชำรุด เขาเรียกว่ามันดึงกันนะคะ บางคนโอเค มันต้องดูทั้งซ้ายและขวานะคะ เส้นในมือจะดูแค่ข้างเดียวเนี่ยไม่ได้ จะฟันธงไม่ได้นะคะ ถ้าตอบคำถามเดียวยิ่งฟันธงไม่ได้ ต้องดูทั้งซ้ายและขวานะคะ เห็นไหมคะ จุดเส้นชีวิตเส้นนี้สวยมากนะคะ โค้งเป็นรูปคันธนูเลยนะคะ แบบเนี้ยถ้าอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากทำอะไรเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จได้นะคะ มากน้อยก็อยู่ที่เราลงมือทำมากน้อยเราอยู่ที่เส้นลายมือด้วย ถ้าจุดเสียเนี่ยอ่ะที่เรารอบางคนถามว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมอ่ะนะคะ มันต้องอยู่ดูอายุแล้วก็ดูที่เส้นมีพลังไหมนะคะ แบบนี้อ่ะเรามาดูนะ ถ้าแบบนี้ถามเรื่องทรัพย์สินอ่ะมีโอกาสมีการเปลี่ยนมือเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน มีโอกาสจะซื้อจะขายที่อ่ะถ้าจะขายขายไม่ได้ ต้องรอให้เส้น หลักทรัพย์ตรงนี้นะคะ แข็งแรงกว่านี้ถึงจะขายได้นะคะแบบนี้ขายขาย ให้ให้ถ้าเกิดเส้นยังเสียอยู่ก็ยังไม่ได้นะคะ ต้องแก้ให้เส้นมันให้สวยก่อน แล้วก็จะมีโอกาสได้คือจุดนี้นะคะ มีเครื่องหมายรูปตัว วี อยู่นะคะ แบบนี้นะคะถึงจะได้นะคะ จะซื้อจะขายที่มีคนถามเยอะเลย เรื่องที่เรื่องอะไรเนี่ย จะเปลี่ยนงานร้อนรนนะเกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะอย่าพึ่งนะคะ ถ้าเส้นเสียอยู่เนี่ยร้อนรนยังไง มันก็ร้อนอยู่อยู่นั่นแหละ จนกว่าเส้นลายมือเราจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเส้นลายมือดีขึ้นเนี่ย อย่างเช่นถ้าเสีย ถ้าแก้ไขแล้วดีอ่ะที่ขายได้ราคาด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ สวยเนินเต็มอิ่มสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ อันนี้รวยไหมรวย มีฐานะนะคะ มีชื่อเสียง มีเกียรติยศอ่ะนะคะ มีบ้านหลังใหญ่ด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะขายที่ขายทางแบบนี้แหละนะคะ ขายได้หรือไม่ เส้นเสียอยู่ขายไม่ได้นะคะ ดาวการเงินกดทับขายไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครอยากวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะ การอ่านเส้นลายมือเนี่ยต้องอ่านแล้วก็ดูตามอายุด้วยนะคะ ดูอายุด้วย แค่สะถ่ายมาให้ชัดเจนซ้ายขวา แล้วก็ตามด้วยอายุเนี่ย เราจะเปิดมือมาปุ๊บเนี่ยจะรู้ทันทีนะคะ ถ้าอ่านเส้นลายมือเป็นนะคะ เส้นลายมือมันบอกได้หมดนะคะ บอกบอกได้ทุกอย่างนะคะ จุดไหนดี จุดไหนไม่ดี จุดไหนเสีย เสียเรื่องอะไรอ่ะนะคะ เสียเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ก็ดูตามเส้นลายมือ อ่านเส้นลายมือนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ